ปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ วันหยุดยาวก็ขอให้เที่ยวให้สนุกกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ของวันครอบครัวของเราค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็จะลุยงานต่อเนาะ ก็นึกอยากกินของหวานไทยๆ วันนี้ค่ะ นี่เลยแป้ง อยากกินบัวลอยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะมาทำบัวลอยกินกัน แป้งเราก็ใช้แป้งตัวนี้ค่ะ แป้งสำเร็จรูปเนาะ ของยี่ห้อนี้ ซื้อมาตั้งนานแล้วค่ะ ทำไม่หมดสักทีมันเยอะเนาะ บอกสองกิโลกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลงมือทำด้วยกันเนาะ เราจะทำสองสีค่ะวันนี้ มีแค่สีแดงเนาะ สีผสมอาหาร เราจะใส่นี้ แล้วก็จะใส่กลิ่น วานิลา นิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ Wan Thai ไทยก็คิดถึงเมืองไทยเนาะ คิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว แต่ปีนี้ที่บ้านที่ไทยเราน่าจะไม่ได้เขาไม่ให้เล่นสงกรานต์เนาะ เขาไม่ให้เล่นน้ำ เล่นน้ำไม่ได้ แต่คนกินเหล้า จับกลุ่มกัน เขาให้กินได้ เมื่อเช้าโทรไป บ้านเนาะ พูดถึงคนก็มาจาก กรุงเทพกัน แล้วก็มากินเหล้ากินยากัน แต่เล่นน้ำไม่ได้ มันก็น่าแปลกเนาะ เมื่อไหร่โควิดจะหมดสักทีเนาะเพื่อนๆ อยากกลับบ้านแล้วค่ะ นานแล้วไม่ได้กลับบ้าน คิดถึงครอบครัว คิดถึงบ้าน น่าจะได้แล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบ่งตัวแป้งเป็นสอง อันนี้เป็นสีขาวแล้วกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นสี สีแดง สีผสมอาหารค่ะ ครึ่งช้อนชาก่อน สีไม่ค่อยออกเลยค่ะ ยังไม่เป็นไร ไม่ใส่เพิ่ม ขอให้เขามีแบบ สีสันออกมาหน่อยๆ อากาศวันนี้ที่นี่ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานแดดดี วันนี้ฝนตก นะ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นทำตัวปั่นใส่แค่นี้ ล้างไม่ออกเลยครับเพื่อน เดี๋ยวเชื่อสีผสมอาหารนี่แรง โอเคนะ เวลาเห็นคนอื่นเขาทำกับข้าวเป็น ทำกับข้าวน่ากิน ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมหวานเนาะ อยากทำเป็น คนอะไรจะมาทึบอะไรขนาดนั้น เราก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวกินอ่ะเนาะเพื่อนๆ ทำงานอยู่โรงงานก็ซื้อกับข้าวสำเร็จรูปเขา ซื้อกินเอง กับข้าวเยอะแยะเนาะ บ้าน เมืองไทยเราไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำกับข้าว แต่อยู่นี่ต้องมาดัดแปลงทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ชีวิตต้องเรียนรู้ทุกอย่างอยู่ที่เมืองนอก สี โทษทีนะคะเพื่อนๆ พอดี ซักผ้าอยู่ เสียงอาจจะดังไปหน่อย ทำสีขาว อาทิตย์นี้ทำงาน หยุดสองวัน อาทิตย์หน้าต้องทำหกวันรวดค่ะเพื่อนๆ หยุดแค่วันเดียว ทุกวันนี้ ที่ทำงานประเทศนี้นะคะ ที่ไหนก็ขาดแคลน ไม่มีคนมาทำงาน พนักงานขาด อย่าง ที่ทำงานของเราก็เหมือนกัน อาทิตย์หน้าก็จะออกอีกสองคนค่ะ เขากลับประเทศเขาเนาะ ทีนี้ยิ่งจะขาด ซัมเมอร์ก็จะมาถึงแล้ว ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง พนักงานก็ไม่มี สงสัยสงสัยเราต้องทำงานตลอด แต่เราก็ไม่ วอรี่ค่ะเพื่อนๆ ไม่สนใจหรอก ทำงานก็โออยู่ ทำงานคิดว่า ทำเพื่อเงินน่ะเนาะ พูดถึง ขออย่างเดียวให้ร่างกายเราพร้อม แค่นั้นเราก็สู้ได้ค่ะเพื่อนๆ กำลังเรามีอะเนาะ เราก็ โอเคเนาะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้ว เดือดมากด้วย นี่จะเป็นบัวลอยของเราเนาะ เราจะหยอดเข้าไปแล้วกัน ตักทีเดียว อยากกินก็ต้องทำกิน หาซื้อไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆที่นี่ อยากกินก็ต้องทำ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้กิน รวมทั้งตัวแป้งหมดเลย เสร็จแล้วถ้าเดี๋ยวเราให้เขาสุกก่อน เสร็จเราจะตักมานอกน้ำเย็นค่ะเพื่อนๆ ว่าบัวลอยของเราก็น่าจะสุกแล้วค่ะ ลูกใหญ่มากเลยเพื่อนๆดู แต่ละลูกจะ ไม่เท่ากันค่ะ สีสันก็สวยนะ สีแดงก็ถือว่าสวยอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ มาตักออกนอกในน้ำเย็นค่ะ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิของเราค่ะ เราใส่กะทิกล่องหนึ่ง แล้วก็ น้ำตาล เราจะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะเพื่อนๆ สักสอง ให้เขามีกลิ่นหอมเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาล ทรายแดงค่ะ ใส่สักประมาณสาม ช้อนแล้วกัน เพราะน้ำตาลนี้เขาไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เกลือนิดหน่อยค่ะ ครึ่งช้อนชา โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเราทำเสร็จเนาะ หน้าตาว่าจะเป็นยังไง น้ำตาลละลายแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่ให้เขาเดือดเนาะ พูดถึง ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่บัวลอย ของเรา สีสัน สวยมากค่ะ โอเคเนาะ เราก็จะเอาไป ใส่เข้าไป ต้มกับน้ำกะทิของเรา ว่าไม่เยอะก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกัน เด็กๆที่นี่เขาไม่ค่อยชอบกินขนมหวานไทยอะเนาะ รสชาติก็ถือว่าเราไม่ได้เติมน้ำตาลอีกค่ะเพื่อนๆ รสชาติก็พอดีค่ะ หวานพอดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ บัวลอยของเรา หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ รสชาติกำลังพอดี มาค่ะมา มากินด้วยกันเนาะ